พวกเฟิร์นพวกราแบบนี้ที่จริงเขามีความเชื่อนะว่าพวกราพวก fungi อะไรแบบนี้มันคือเครือข่ายนะเป็น neural อันหนึ่งของจักรวาลนะฮะมันที่เชื่อมต่อกันทางพื้นที่เนี่ยมันทำให้ก็ต้องเรียกว่าสะสมความรู้เปรียบเหมือน neural ในสมองของเราอะที่มีเครือข่ายอะไรก็เชื่อมต่อกันไปนะทำให้ทั้งโลกเนี่ยก็เป็นเสมือน node หนึ่งอะแล้วก็เชื่อมต่อกับจักรวาลอะไรก็จะมีทฤษฎีอะไรแบบอย่างเงี้ยนะพอเห็นภาพประเภทแบบนี้เรานึกออกว่าจริงๆเอ้ยเราไปประมาทในพวกธรรมชาติเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไม่ได้นะที่จริงเขากำลังเริ่มศึกษากันอยู่นะว่าไอ้ธรรมชาตินี้จริงเราก็เป็นส่วนหนึ่งอะเป็นกลไกหนึ่งนะฮะของจักรวาลทั้งมวลพวกราพวกเชื้อราพวกเห็ดพวกอะไรเนี่ยมันก็เป็นตัวเครือข่ายนะเหมือน synapse ในสมองของเรานะครับผมไอ้ทฤษฎีอะไรแบบนี้ที่จริงเนี่ยผมเชื่อนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าแม้กระทั่งฝรั่งเองเนี่ยถ้าใครไป search Google ดูเนี่ยก็บอกว่ามนุษย์เราที่จริงเนี่ยมันเป็นแค่เป็น process หนึ่งของ Big Bang นะถ้าเราโยงถึง Big Bang เลยเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยไม่ใช่เป็น outcome ไม่ใช่เป็นผลผลิตไม่ใช่ end product แต่กำลัง in process เป็น process หนึ่งของการคลี่คลายของความไม่รู้หรือ Big Bang นะถ้าภาษาพุทธเราก็เรียกอวิชชาต่างๆดังนั้นธรรมชาติทั้งปวงเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันอยู่แล้วถ้าเราใกล้กับธรรมชาติอะไรเนี่ยก็จะแปลสภาพตัวเราเองเนี่ยไปเป็นธรรมชาติอันนั้นนะมันก็คล้ายๆออสโมซิสไปคล้ายๆซึมซับไปตอนหลังๆเนี่ยมันก็มีความเชื่อนะหรือจะเรียกว่าเป็นการขายก็ได้ของพวกฝรั่งเขาอีกละก็จะมีไอ้มาละมาแหมจะใช้คำว่าหลอกเด็กก็แรงไปนิดนึงนะฮะเขาก็อิงอยู่บนฐานความจริงระดับหนึ่งอะมานำเสนอแล้วกันนะมันจะมีมาทุกยุคอะนะแต่ฝรั่งเขาเชี่ยวชาญกว่านะก็เอามาทำเป็นโอ้โหมีใหญ่โตเลยนะครับแล้วก็ทำ PR ดีนะคนของเราถ้าเกิดไม่ดูให้ละเอียดเนี่ยโอ้ก็ไปกรีดการ์ดไปเห่อตามมันก็แปรเปลี่ยนมาเรื่อยๆอะจากเรื่องของพยายามคิดใหญ่มาตอนหลังต้องเริ่มคิดเล็กแล้วต้องเป็น minimalist แล้วก็แปรเปลี่ยนไปตอนนี้ก็มีอะไรอีกอะอยู่กับคนเท่าไหร่5คนเราจะเป็นคนที่6ฟังดูแล้วก็แม่ มันใช่เหรอพระพุทธเจ้าบอกก็จริงนะกัลยาณมิตรเป็นทุกอย่างของพรหมจรรย์นะฮะการมีกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเลยนะเป็นรุ่งอรุณแห่งความเจริญอันนี้ถูกแน่นอนฮะแต่การที่อยู่ดีบอกว่าอยู่กับคน5คนเนี่ยแล้วเราจะเป็นอย่างเขาเนี่ยมันใช่จริงหรือเปล่านะเราบอกว่าเราอยากรวยเนี่ยเฮ้ยเราต้องไปหาเพื่อนรวยๆแล้วอยู่กับคนรวยเนี่ยแน่ใจเหรอว่าเราจะได้ซึมซับเผยแพร่ออสโมซิสเนี่ยไอ้คุณสมบัติความรวยมาเหมือนอย่างเขานะถ้าเราไปอยู่ใกล้เขาเนี่ยที่เราอาจจะเห็นนะถ้าเขาไม่ได้เป็นกัลยาณมิตรกับเรานะฮะแตกต่างกันนะพระพุทธเจ้าบอกกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ถ้าเรามีกัลยาณมิตรสุดยอดไปอยู่กันกับกัลยาณมิตรเยอะๆมากกว่า5คนก็ยิ่งดีแต่ถ้าแค่บอกว่าเราอยากจะออสโมซิสมาเราอยากรวยเราไปอยู่กับคนรวยเผลอๆเราจะจนบรรลัยเลยเพราะอะไรเราจะได้แต่เปลือกของเขามาเขาใช้ชีวิตแบบคนรวยแล้วเรารวยแบบเขาไหมไม่ใช่ดังนั้นถ้าเราอยากจะเป็นใครฮะเราต้องเจาะลึกเข้าไปถึงแก่นของเขาคุณสมบัติอะไรที่ทำให้เขารวยไม่ใช่มา หลอกเด็กบอกไปอยู่ใกล้คนรวยแล้วเราจะรวยตามโอ้โหมันง่ายเกินไปมันไม่ใช่หรอกยกเว้นคนรวย5คนนั้นเนี่ยเขาเป็นกัลยาณมิตรกับเราด้วยเขาพยายามถ่ายทอดวิธีคิดที่เขาทำสำเร็จมาให้เราพยายามป้องกันเรานะในฐานะเพื่อนตามแบบหลักทิศ6อ่ะป้องกันเพื่อนไม่ให้ตกสู่อบายไม่ให้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายถ้าแบบนี้โอเคแต่มันไม่ใช่สูตรสำเร็จแน่ๆฮะที่แบบคุณไปอยู่ใกล้คนรวยแล้วคุณจะรวยเป็นคนที่6แบบนี้คุณอยากรวยคุณต้องทำงานสิต้องขยันทำงานต้องมีความคิดสร้างสรรค์ต้องรู้ตลาดต้องดูแลลูกค้าไม่ใช่บอกไปอยู่ใกล้คนรวยแล้วคุณจะรวยเพียงแต่ว่ามันมีโอกาสสูงถ้าคนรวยนั้นเป็นกัลยาณมิตรคุณคุณก็ได้เห็นมุมมองของเขาได้เห็นเขาโอ้เขามีความใส่ใจลูกค้าทุกกระเบียดนิ้วเลยนะโอ้เขามีความสนใจในเรื่องสินค้านะเขาไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะเราก็คิดว่าเขาขายดิบขายดีแล้วแต่เขาพยายามพัฒนาอยู่ทุกวี่ทุกวันเลยเขาฟังเสียงแม้กระทั่งลูกค้าที่แบบซื้อรายย่อยที่สุดเขาก็ยังฟังเสียงลูกค้าเพื่อมาพัฒนาอ๋อเขามีแนวคิดในการมองการตลาดแบบนี้นะ ถ้าเขาสอนเราแบบนี้สิเราถึงจะมีโอกาสที่จะรวยแบบเขาได้